โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของ TikTok นะครับด้วยเว็บไซต์ LIKE-KM วันนี้นะ ขั้นตอนแรกให้มาที่หน้าเว็บไซต์ของ LIKE-KM ก่อนเลยนะ แล้วผมจะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะ แล้วก็สมัครไปได้เลยนะ อันนี้ผมสมัครไว้แล้วผมจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนไปคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกบริการที่เราต้องการปั๊มนะ ผมจะมาสอนของ TikTok นะ ยอดวิว อันนี้ผมจะปั๊มเป็นยอดวิวนี้นะ รวดเร็วนะครับคำอธิบายอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะฮะตรงนี้ ลิงก์วิธีการลิงก์ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะ แล้วก็เปิดสถานะทุกครั้งนะ แล้วก็เลือกคลิปเลยที่เราต้องการปั๊มยอดวิวนะ ผมจะเลือกคลิปนี้นะ
โดยวันนี้ครับ
นี่ แล้วผมก็ก๊อปไปเลย เมื่อก๊อปเสร็จแล้วก็มาวางไว้ในลิงก์นะ ตรงนี้เรียบร้อย ขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยวิวนะ สูงสุดคือเท่าไหร่รู้ห้าล้านเนี่ยเนาะห้าสิบล้านนะ ผมจะปั๊มสักหนึ่งพันวิวนะครับหนึ่งพันวิวสองบาทเท่านั้นนะ ตรงนี้ แล้วก็สั่งซื้อเลยนะครับ นี่หลังจากการสั่งซื้อแล้ว ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้ววิธีเช็คสถานะนะ ให้จำเลขตรงนี้ไว้นะหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านะครับ แล้วก็คลิกมาที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้ แล้วก็ดูได้เลยนะหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าตรงนี้นะ รอดำเนินการอยู่นะ ใครที่ยังไม่ได้เติมเงินให้คลิกเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เจอจะเจอสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ True Money Wallet แล้วก็ซองอังเปานะ ใครเติมแบบไหนเป็นก็เติมแบบนั้นไปนะครับ วิธีการเช็คเรทราคาหรือบริการทั้งหมดในเว็บนะสามารถเช็คได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ยอดวิวขึ้นไหมยังไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่มันขึ้นเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ ผมตัดไปคลิปแป๊บเดียวเองนะขึ้นเลยนะ ไม่เกิน สองสามนาทีนะครับวันนี้ หนึ่งพันวิว แถมมาให้ห้าสิบกว่านะตรงนี้ ใครที่สนใจปั๊ม TikTok YouTube ไอ จี พวกนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ